ผสม หนึ่งร้อยเจ็ด นะคะ อุ้ย แฟนก็กะกะประมาณปริมาณเอานะคะ นี่ค่ะ ช่วยซีล ป้องกันความชื้นด้วยนะคะ ตรงตรงปุ่มมันบอกว่า กันซึมกันซึมกันความชื้นนะคะ นี่ค่ะ เข้าไปอะ กันซึมกันความชื้น สระว่ายน้ำเนี่ยแฟนทำเองตั้งแต่ ตอนแรกจะขุดขุดดินเองนะคะ <laughs> จะขุดดินเอง แล้วก็ขุดไปแล้วอีกชั้นหนึ่งอ่ะมันเป็นดินที่ขุดง่ายอยู่ค่ะ เป็นดินดินทรายขุดง่าย พอชั้นข้างล่างมันจะเป็นดินเหนียวทีนี้ขุดไม่ได้ ก็เลยต้องให้แมคโครอ่ะ มาขุดให้นะคะ พอพอแมคโครขุดเสร็จแล้วก็เราก็จะแต่ง แฟนก็ซื้อเครื่องที่เป็นเจาะอะค่ะ มาแต่งแล้วก็เอา แต่งรอบรอบสระว่ายน้ำเลยอะค่ะ แล้วก็ เอ่อ ยกดินขึ้น อ่า ก็ช่วยแฟนยกดินตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาวันโอซีเว กันซึมเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ มาทาตรงสระว่ายน้ำของเรานะคะ ตอนนี้แฟนก็ฉีดน้ำ ฉีดน้ำที่ดินนะคะ ป้องกันไม่ให้มันฝุ่นเนาะ ฝุ่นมันเยอะ ฝุ่นเยอะมากรอบรอบเนี้ยฉีดฉีดน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ช่วยได้เยอะอยู่นะคะ นะคะ เราจะ วันนี้เราจะทำตรงช่วงที่เป็นเนี่ย ตรงนี้สระ เด็กนะคะ แฟนบอกว่าเป็นสระของ ของหนูเองนะคะ สระเด็ก เป็นส่วนของหนู อันนี้ส่วนของแฟน เพราะมันลึกหน่อยหนึ่ง มาดูค่ะ ว่าทำยังไงนะคะ โอเค มาดูวิธี วิธีทำค่ะ ก็จะเอา เหมือนแปรงทาสีอะค่ะ มาทา เนี่ยค่ะ แปรงทาสี ทากันซึม ก็ลองไปก่อนนะคะ มีวิธีไหนมั่ง
Help now and get off the video.
โอเค โอเค เดี๋ยว เจอกันวิดีโอหน้านะ คะ
Never mind. You keep playing.
โอเค เขาใช้ให้ไปเอาอะไรก็ไม่รู้ค่ะ น้ำ อ๋อ มัน มัน มันข้นไปค่ะ
Yeah, thanks.
โอเคค่ะ เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ